สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง Chatbot แยกขยะรีไซเคิลครับ เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชา Artificial Intelligence and Internet of Things ครับ สมาชิกในทีมของเรามีดังต่อไปนี้ครับ 1. นายภัทรพล เนตรสว่าง รหัสนักศึกษา 63010731 ครับ 2. นายนนทพัทธ์ สหชัยรุ่งเรือง รหัสนักศึกษา 63010483 ครับ แรงจูงใจที่ทำให้เราจัดทำโครงงานเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ คือปัญหาขยะล้นในเมืองไทยครับ ประเทศไทยมีปริมาณขยะต่อปีรวมแล้วมากกว่า 27 ล้านตัน หรือเทียบเท่ากับตึกสูง 100 ตึก ขยะมูลฝอยเกือบทั้งหมดสามารถนำมารีไซเคิลได้ครับ แต่ในประเทศไทยขยะเหล่านั้นกลับถูกนำมารีไซเคิลน้อยมาก และขยะเหล่านี้ก็จะจมลงที่หลุมฝังกลบในประเทศไทยหลุมเดียวกันในท้ายที่สุดโดยไม่ได้ผ่านการรีไซเคิลครับ การแก้ไขปัญหาด้วยการรีไซเคิลนะครับ จะมีข้อดีประมาณ 4 อย่างด้วยกันครับ 1. จัดการกับขยะรีไซเคิลได้อย่างถูกวิธี 2. ลดปัญหาการทิ้งขยะผิดประเภท 3. เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสาธารณะ และสุดท้ายนะครับ ป้องกันปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมครับ ข้อดีของโครงงาน Chatbot แยกขยะรีไซเคิลของกลุ่มเรานะครับ 1 เลยเนี่ยคือใช้งานได้ง่าย 2. มีหลายฟังก์ชันในการใช้งาน 3. ระบบสะสมแต้มแลกของรางวัลเพื่อเป็นการจูงใจให้กับผู้ใช้งานครับ 4. จัดการกับขยะรีไซเคิลได้อย่างถูกต้องครับ
ในส่วนของโปรแกรมที่เราใช้งานนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัว Dialogflow เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในการสร้างแล้วก็พัฒนาตัว Chatbot โปรแกรม TensorFlow นะครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบแล้วก็พัฒนาโมเดล Machine Learning และอย่างสุดท้ายก็คือโปรแกรม Line สำหรับใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ใช้งานครับ ในส่วนของ Dialogflow นะครับ เราก็จะทำการเตรียมชุดคำสั่งล่วงหน้าเอาไว้ ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเราก็ได้ทำการเตรียมคำทักทายเริ่มต้นนะครับสำหรับเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม เป็นคำว่าสวัสดี ซึ่งอาจจะมีการออกแบบนะครับตัวคำที่มันใกล้เคียงกันกับคำว่าสวัสดี เช่นคำว่าสวัสดีครับ หรือคำว่า hello ในภาษาอังกฤษ เพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถตอบกลับได้ตามชุดคำสั่งที่เราได้ออกแบบไว้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อความตอบกลับนะครับ สังเกตว่าเมื่อเราพิมพ์คำว่าสวัสดี หรือเป็นคำทักทายไหนเข้าไปนะครับ ที่มีความใกล้เคียงกับที่เราได้ทำการ train เอาไว้เนี่ย ระบบก็สามารถตอบกลับออกมาได้นะครับ เป็นรูปแบบของหน้าต่างลงทะเบียนที่เราได้ทำการเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าครับ ต่อมาเป็นโปรแกรม LINE Bot Designer นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับออกแบบหน้าตาตัว Message เป็นรูปแบบข้อความนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในตัว Line Chatbot ซึ่งจากตัวอย่างเนี่ยเราได้ทำการใช้คำสั่ง Image Map ครับ เป็นการใช้บอกสถานที่จุดทิ้งขยะในมหาลัย โดยเมื่อเราคลิกไปที่ข้อความนะครับ ก็สามารถตอบกลับมาเป็นรูปภาพที่เราได้ทำการเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทำ rich menu นะครับ ซึ่งช่วยให้ LINE Chatbot ของเราเนี่ยสามารถส่งข้อความที่ดูสวยงาม แล้วก็เป็น professional มากขึ้นได้ครับ
อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของ โมเดลนะครับที่เรา ได้ train เอาไว้นะครับ คือจะมีวัสดุประเภทพลาสติก กระดาษ แก้ว และก็เป็นขยะแบบขยะทั่วไปอะครับประมาณนี้ครับสำหรับโมเดลที่เราได้ train เอาไว้ครับเบื้องต้น อันนี้เป็นในส่วนของโปรแกรมที่เราใช้ train โมเดลนะครับ โมเดลที่ train ออกมาได้จะเป็นนามสกุล .h5 นะครับ เราได้ train โมเดลโดยวัสดุชนิดละ 200 ตัวอย่างครับ ทำให้มีความแม่นยำค่อนข้างสูงครับสำหรับการ train โมเดล อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของหน้าตัวอย่างหน้าต่างโปรแกรมที่เราได้เขียนขึ้นมานะครับ โดย จะบอกเอาไว้ว่าเราสามารถตรวจจับได้ทั้งหมด 6 ชนิดครับ 1แหละคือ Cardboard 2 Glass 3 Metal 4 Paper 5 พลาสติก และ 6 Trash ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่าง โปรแกรมครับ
วิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนใน LINE นะครับกับตัว Chatbot โดยเราสามารถสแกน QR Code ในตัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็ทำการลงทะเบียนเก็บประวัติผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับที่อยู่แล้วก็ ข้อมูลส่วนตัวอื่นนะครับสำหรับเก็บเป็นประวัติส่วนตัวครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นการสะสมแต้ม โดยเมื่อเราทำการแยกขยะนะครับถูกประเภทที่เป็นชนิดของขยะรีไซเคิล เราก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับเป็นหน้าต่างของ QR Code สำหรับใช้ในการสะสมแต้ม โดยให้เราเปิดกล้องมือถือนะครับไปที่แอปพลิเคชันของ LINE แล้วก็สามารถสแกนเพื่อสะสมแต้มได้เลยครับ ขั้นตอนที่4นะครับก็จะเป็นการรับ point นะครับจากที่เราได้ทำการสะสมแต้มเมื่อทำการสแกน QR Code จากในขั้นตอนที่ 3 แล้วก็นำมาแลกของรางวัลในขั้นตอนที่ 5 นะครับ โดยที่เมื่อเราสะสมแต้มเนี่ยครบตามจำนวนที่กำหนด ก็จะได้ของรางวัลชิ้นนั้นกลับไปครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มเพื่อนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ให้ทำการพิมพ์สวัสดีนะครับ เป็นคำทักทายสำหรับเริ่มต้นตัวใช้งานโปรแกรม โดยที่ระบบก็จะตอบกลับมานะครับ ให้เรากรอกชื่อประวัตินามสกุล โดยที่เราจะเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไว้เป็นฐานข้อมูลสำหรับติดต่อผู้ใช้ในกรณีให้ของรางวัลนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถเลือกคลิกใช้งานแถบเมนูนะครับ ที่เป็นปุ่มสีแดงด้านล่างได้ ระบบก็จะตอบกลับมานะครับว่ามีฟังก์ชันให้ใช้งานอยู่ 4 อย่าง ก็คือหาจุดทิ้งขยะ สะสมแต้มทิ้งขยะ เช็คแต้ม แล้วก็ดูของรางวัล สมมติว่าเราเลือกหาจุดทิ้งขยะนะครับ ระบบก็จะขึ้นแผนที่ที่เป็นรูปภาพของฝั่งคณะวิศวะของสจลมานะครับ ในที่นี้สมมติว่าเราต้องการทิ้งขยะนะครับ ที่บริเวณตึกโหล ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ในคำว่าอาคาร 12 ชั้น หรือว่าตึกโหลเนี่ย ระบบก็จะขึ้นรูปภาพมานะครับ ว่ามีจุดทิ้งขยะอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำชายนะครับ ตามในรูปนะครับ ก็จะมีจุดทิ้งขยะรีไซเคิลให้ กรณีเลือกที่ตึกภาควัดคุมนะครับ ระบบก็จะบอกว่ามีจุดทิ้งขยะอยู่บริเวณหน้าบันไดชั้น1นะครับของตึกภาค ตัวอย่างการใช้งานต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันดูของรางวัลนะครับ ในที่นี้เราก็จะบอกว่าเมื่อสะสม หรือแยกขยะครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ย เราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างนะครับ ตามตัวอย่างในรูปได้เลย แล้วก็อาจจะมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับ ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ในที่นี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็นการระบุวิธีการใช้งานนะครับ การบอกประวัติโครงการ แล้วก็ติดต่อแอดมินได้ครับ
ในส่วนนี้นะครับคือวิดีโอแสดงตัวอย่างการใช้งานนะครับ โดยสิ่งที่เราทำในวิดีโอเนี่ย คือการทดสอบว่าโปรแกรมที่เราได้สร้างขึ้นมาเนี่ย สามารถตรวจจับขยะรีไซเคิลที่เรากำหนดเอาไว้ ได้หรือไม่และมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ผลสรุปจากการทดลองใช้งานนะครับ คือโปรแกรมเนี่ยสามารถตรวจสอบขยะรีไซเคิลที่เรานำมาทดสอบได้ และมีความแม่นยำค่อนข้างโอเคเลยครับ และมีการ ตอบสนองค่อนข้างเร็วครับ และหลังจากที่เราตรวจพบขยะรีไซเคิลที่เรากำหนดไว้แล้วนั้น จะมี QR code ขึ้นเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยได้สแกนเพื่อนำไปสู่ Chatbot ของเรา และเป็นการสะสมแต้มครับ กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอโครงงาน Chatbot แยกขยะรีไซเคิลครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับฟัง